สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนเดิกๆ เดิกแล้วบ่นี่ เฮ้ย จักโมง 2 ทุ่ม ยังบ่เดิกพี่น้อง พอดีบรรยากาศดีๆเลย ตอนนี้ก็อยู่แหละแคมไฮ่แคมนาพี่น้อง นี่กับบ่าวกัปตัน มันยังมืดๆแน่
เฮาก็บ่าวดาวยังบ่เห็นปลา
มันมืดๆ
สบายดีพี่น้อง เห็นแต่หน้าผากเหลือมากๆแหม ปลาโธ่ แนวนี้เนาะ
กะซ่างซั่นแหละ คนขาวเบิด
คนขาว บ่ต้องว่าคนขาวนะ
บ่าวดาวกับบ่าวกัปตันนี่เขาสิว่าอ้ายกับน้องแหละ คันแม่นไปอยู่นำกัน
สีผิวน่ะบ่ต้องห่วง
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน เปิดแฟลชก่อนซะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ขาวเบิดกันยังว่า
บ่แม่นว่าอิหยังดอกพี่น้อง คิดอยาก เพิ่น เจ้าภาพเพิ่นนั่นล่อปลาน้อยก่อน <laughs> ปลาน้อยมาคั่วแล้วบ่ไหว ว่าซั่น มันตัวน้อย เพิ่นก็เลยเอาปลาใหญ่มาบัดนี้ อันนี้สิเป็นจ้ำบ่ จ้ำ
ก้อยแน่ คั้นแน่
ก้อยแน่ จ้ำแน่ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดขนาดเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด อันนี้สิเป็นต้ม โดนๆเทื่อหนึ่งได้นี่
ใครแต่กล้องบ่าวดาวเนาะ เฮ็ดไวก็ได้ วืบมาใส่โลด
เออ
กล้องกัปตันไปวืบมาใส่ มันก็ปาตกไปทางข้างนะ
ปลานี่ก็จะคาวแน่นะพี่น้องเอ้ย คาวเดียวเบิด
<laughs> คาวเดียวเบิด พี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอด อยู่นี่ก็มีแต่ป่าฮอบนี่พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศแบบชิลๆแล้วนะ
ชิลๆ สบายๆ
กินเป๊ปซี่พี่น้อง กินอันนั้นบ่ได้ น้ำเก๊กฮวยบ่ได้ กินเป๊ปซี่ ว่าซั่น
ว่าซั่น
ทางเพิ่นกำลังปรุงแจ่วพี่น้องเอ้ย ปรุงแจ่ว เงียบสงัดบัดนี้เนาะ บรรยากาศคักอีหลีเด้
แม่นๆๆ
แบบนี้ อู้ สุดยอด
คักหลายแบบนี้
คักๆๆ
มาเดือน 4 นี่บ่เงียบเลย
เป็นได
4 เดือน 5 จักจั่นฮ้อง
<laughs> เสียง
ไต่ไฟนั่นนี่บินลงมาให้กินอีกเด้
เสียงจักจั่นเฮ็ดแบบนี้
เออ ไต่ไฟไว้นะบินลงมาให้กินอีก
ไฟสีฟ้าบ่
บ่ ไฟอันนี้แหละ แต่มันบินลงมา
เป็นป่าเนาะ ใกล้ๆนาเฮานี่แหละ
เอามาดูจอกเจ้าตัวนี้
ก็แม่น ก็แม่น
อ้ายเพิ่นบอกว่า กินปลา กินปลา เพิ่นว่ากินปลา เพิ่นตึก
ไฟธรรมดานั่งนะดอก ตอนมีเตียงนะนั่ง เที่ยวแต่บินลงมา เที่ยวแต่บินลงมา
แจ่วนี่ขมแฮง ให้ครีมขม
ธรรมดานะ มันขมอยู่แล้ว
สงสัยบี
สงสัยบีมันแตก กะแนวนั่นแหละ ปลานี่มันมีบี
อย่าไปขย้ำขย้ำมันแฮงเลยเด้อ ลางเทื่อมันมีขี้ดิน
คือแจ่วพี่น้อง นี่คือผัก เพิ่นสิก้อย โอ้ มีสองเมนู ทั้งจ้ำทั้งก้อย
เอาพอแล้ว
บ่พอกะจุบกลับมาอีก
เออ ผัดหอมมันแจ่วบ่มี
คลิปใหม่ตัวสวนเนี่ย สวนบ่าวทัดน่
ะ ฮะ
ได้สวนน่ะเบิดแล้วบ่
กำลังขึ้น
มันป่งบ่ทัน
นำบ่ทันเลย
ขึ้น เซลล์งานขึ้น
ฝุ่นขี้ไก่นะ เอาใส่แน่ฝุ่น เออเนาะ ไก่ก็จนหาสิเหยียบ
ไก่ก็สิบ่มีติ
เชื่อ ไอ้หยังวะ อหิวากินเบิด
เออ จนดึกดื่น
โอ้ย แกงกับบักสองซาวมันโลกเข้ากันคักแท้
สองซาวติ
คันเฮาเป็นเจ้า คันเฮาผลิตเหล้าเป็น เฮาสิใส่บักสองซาว เฮาบ่ใส่ดอก 285 ใส่ 20 โลด
อันนี้ก่อนบ่นั่น
เนาะ
เออ บัก 20 โลดเนาะ
เออ 20 โลดแหละ
ครับเนาะ
ว้าย
ไอ้หลับมาใส่เลยใส่หม้อ
หา
ผัก
หมดแดง หาเก็บผักนำ
ผักเราจะสิบ่ไหวแล้ว
ดูน้ำก็เอามาเลย
มันสิท่วมอันผักนะ มันสิท่วมผู้กินแหละ
ไปแล้วบ่ได้กินเด้
ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลานิล แต่วินว่าสิก้อยตัวน้อย
ถ่ายเอาใหม่ติ กล้องหน้ารถจนบ่เห็นหุ่งดาว ถ่ายใหม่แน่
ได้ ได้ ได้
มื้ออื่นปลามื้อนี้น้องมันใหญ่ไวว่ะ
พี่น้อง
ไวก็บ่ไวปานใด เจ้าสิไปนำกัน
มันใหญ่ ไปซื้อปลาจะได้ไปนำบ่ ผู้ไปซื้อน่ะรอฮอบที่
ไผก็ไปนำน่ะ
ยังบ่ได้ไปนำ
แล้วโทรนำบาดนี้
ก่อนสิซื้อยาก เพราะว่ามันช่วงโควิดพี่น้อง แล้วก็คนแบบว่าเพิ่นกับพี่น้องบ้านนาโมงแหละ แต่ว่าเพิ่นมาเยี่ยมบ้านแหละ สำเนียงคำเว้ามันบ่คือบ้านนาโมงเลย เขาเจ้าก็อยากถามยากแน่ <laughs> ซอยเจ้ามาแต่บ้านใดอีก โอ้ สืบแบบว่าสืบประวัติพี่น้อง
ไปซื้อของผิดกฎหมายบ่
ประวัติแบบว่ามีความเสี่ยงหั้นนะ เลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอาสบายดีใหม่ เพราะว่ามันมืดจนบ่เห็นหน้าพี่น้องเอ้ย กล้องหน้าเนาะ
กล้องหน้า
สบายดี สบายดี FC ของไอ้
แล้วเดี๋ยว
บ่าวดาวบ้านนาเนาะ
เนาะ แล้วพี่น้องเอ้ย
กินแต่ปลานำหมู่เพื่อนนี่แหละ
ปลานำอ้ายเพิ่นว่ากินก้อยปลาว่าซั่นเนาะ เพิ่นกำลังก้อย ปลาน้อยน่ะเบิดไปแล้ว ยังเหลือแต่ปลาใหญ่
บ่ ยังปนกันอยู่แล้วนี่กับปลาใหญ่
โอ้ แสดงว่าปลาน้อยก็มี ผักนะบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย
ปีหน้าให้เพิ่นเอาปลาจีนมาลงปีหน้า
ก็สิหลายผักนะ เพราะว่าเฮาอยู่ในป่าเด้พี่น้อง มันบ่อึดผักเด้
ผักป่า มีแต่ผักป่าล้วนๆ
ผักป่าล้วนๆ พี่น้อง ผักกระเดา ผัก เอาผักนางเลิศนี่คือบ่แม่นผักป่า มาแต่ไสนี่
นี่ผักป่านี่
ผักเต้า ผักติ้วพี่น้อง
ผักติ้ว โอ้ ผักกระโดน
ผักกระโดน
ลองชิมลองดู
ให้ซิมอีกแหละ คือให้ซิม ซิมเลย ซิมเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ สิให้ซิมก็บ่ได้ฮู้รสชาติหยัง ซิมเองก่อน
แล้วอย่าพูดรสชาติบาดนี้คือสั่งเว้าแท้
บ่ มันจะหนักเกิน โอเคอะ
เทิงไอ้แวน เทิงเสือ เทิง ทั้งเสือทั้งไอ้แปดหาเนาะ
เออ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บ้านเฮากินแบบนี้แหละ ช่วงนี้แกลี่อยู่ป่าอยู่ดงนี่ไคแน่ อยู่ในเมืองมันวุ่นวายพี่น้องเอ้ย
แม่น
วุ่นวายหลายอย่าง
วุ่นวายสหายเนี่ยโบราณ
อยู่ตามไฮ่ตามนานี่แหละ ตามป่าตามดงหากินไปนี่แหละ ปลอดภัยที่สุดเพิ่นว่า
ไปเริ่ม
มาเด้อ มาเด้อ มาเฮ้ย คือใส่หลายเถื่อเลยน้ำปลา
บ่เข้ม บ่เข้มรุ่น
น้ำปลารุ่นนี้บ่เข้มได๋
เออ มันคือแป้งนัวรุ่นไหน แฮ่งใส่แฮ่งเข้มเนาะ
แป้งนัวรุ่นนั้นรุ่นปลอม
เออ นั่นแหละก็แฮ่งใส่แฮ่งเข้ม เจ้าของคิดว่าแฮ่งใส่แฮ่งนัว บ่ได้แฮ่งคนใส่ไป แจ่วคือมาเข้มแท้ แจ่วคือมาเข้มแท้ แฮ่งใส่เพิ่นแฮ่งก็เข้มขึ้น เข้มขึ้น เอาแล้วอะ
พี่น้อง สุดยอด สุดยอด จัดหนักจัดเต็ม
ว่าอยากให้แขกเพิ่นมาซุมื้อซุมื้อว่าซั่น
เออ เพราะว่าเพิ่นให้ลงตึกปลาอยู่หนองเพิ่นเด้ ปลาอยู่หนองเพิ่นหลาย
เจ้าของหนองน่ะอยากกินก็บ่มีปัญญากินพี่น้อง
โอ้ย นี่แหละเขาว่าคนฉลาดอยาก
ตึกแหก็บ่เป็น ไอ้เจ้าของหนองนั่น
เจ้าของเนาะต้องเรียก
สิเว้าไปว่าบ่มีปัญญาซะ เพราะว่ามันเพื่อนซี้กันพี่น้องเอ้ย
เออ
เขารู้ฉลาด
มันสนิทกัน มันสนิทกันพี่น้องเอ้ย
มันตึกแหบ่เป็น เว้าง่ายๆซะ มันตึกแหบ่เป็น เออ มันกิน มันจับบ่เป็น
หว่านบ่เป็นจักดีเลยบ่เดี๋ยวนี้ หรือบ่เคยจับซะบ่เดี๋ยวนี้
บ่เคยแม้แต่สิจับแห
นี่หว่านบ่เป็นแล้ว
สู้เจ้าบ่ได้ บ่เข้ม
จับมา
สู้เจ้าบ่ได้
มองก็บ่ได้กินพอโต หอยมองลมสีนี่ โอ้ย กินบ่จ้า
ปลาเพิ่นน่ะช่องนี้มันยังว่าใหญ่อยู่บ่
โอ้ย ว่าซั่น กูสิขายแล้วมองนี่ ว่าซั่น ซื้อมาใหม่ๆ ใส่ก็บ่ถืกพอโต ว่าซั่น มันสิถืก มันสิถืกบ่เจ้า มองลมสี
โอ้ สุดยอดหลายพี่น้อง เมนูมีแต่ปลาปลา ก้อยปลา จ้ำปลา ต้มปลา ทอดปลาพี่น้อง เมนูสารอาหารครบถ้วน สุดยอด สุดยอด
เอาเลย เอาเลยแม่นี่
แหน่ มาแล้วเว้า
เป็นหยัง เป็นหยังอยู่นี่
ไปทางไหนลุงอะ
ไป ไปบ่พอคม ไปบ่พออันนั้น
สมมันว่าบาปเห็นไว้อีหลี
อีหยังคือความ
โอ้ย เพิ่นพอละเมาเพิ่นซี่ซื่อ
มือหลุด มือหลุด
มือ
อุ้ย หมดทานสัตว์กับพวกนี้มันกว้างๆเนาะ
คันใช้หมูแดงไทย
เออ กันนั่นแหล้ว
มาแล้วบ่หมดอ่ะ คันที่มาไว
คันบ่
โอ้ย
มาแล้ว
ว่าหมูแดงไทยได้ห่อ 17 เอามาด้วย
อ่ะ กินน้ำ
ไปกับบ่ดีสลัวสลัว กล้องกับบ่ดีปานใด
ของข่อยแฮงบ่เว้าแล้วบ่าวดาวเอ้ย
เร่งแฮงๆนี่บ่ได้บ่ดอกหลอดไฟนี่ <laughs> จะให้เร่งหลอดไฟเด้ เอามา ลุยๆ สุดยอดพี่น้อง เอา
ทำใจแล้วตากล้อง
อ้ายล่ำไปไสเนาะ อ้ายล่ำ
กินยั่วๆอยู่แล้ว
โอ้ งามอีหลีเนาะ
รสชาติคักเนาะ
รสชาติคักเนาะ เฮ้ย โอเคเนาะนี่
ถึงใจขนาด
รู้สึกมัน
แซ่บแซ่บ
บ่ว่าสิผู้ขายเหล้ามาส่ง
ลงมือแล้วบ่นี่
เอา ลุย
ให้ผู้ใหญ่ลงก่อน
ผู้ใดใหญ่ ผู้ใดฮู้สึกว่าใหญ่ลงก่อนเด้อ เด้อเด้ เอ้า เปิดรอบปฐมฤกษ์เด้
บ่ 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 บ่ใส่กับอ้ายล่ำ บ่ได้อ้ายล่ำ จักไปไส
เปิดรอบปฐมฤกษ์เลยล่ะ เอ้า ลุย
มา มาพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
ข้าวแลงพี่น้อง เมนูปลา